สวัสดีครับ Looktao Sarawut ครับ TikTok Influencer และก็ YouTuber ช่อง Looktao Sarawut ครับ และ Director of Miss Confidently Beauty 2022 ในปีนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเต๋าต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาร่วมสมัครกันอย่างล้นหลามจนถึง 500 คลิปนะครับในปีนี้นะครับผม ในการประกวดครั้งนี้นะครับเต๋าก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในรอบคัดเลือกในครั้งนี้ด้วยครับ ก็จะใช้ความสามารถต่างๆนะครับที่เต๋าได้มีเนี่ยทำให้อย่างเต็มที่ที่สุดนะครับสำหรับการเป็นคณะกรรมการในครั้งนี้สำหรับ Miss Confidently Beauty 2022 ที่เต๋ากำลังตามหานะครับเต๋าต้องการนางงามที่มีความมั่นใจในตัวเองครับผมแล้วก็เปล่งประกายความมั่นใจของตัวเองออกมาในทางที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็น inspiration ให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับ Miss Confidently Beauty เนี่ยจะต้องขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง Beauty Standard ของนางงามทั้งหมดนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความเท่าเทียมของความงามครับไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชาติพันธุ์อะไรนะครับ คุณก็สามารถที่จะเป็น inspiration หรือเป็นนางงามเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ครับ และนอกจากนี้นะครับ Miss Confidently Beauty 2022 ในปีนี้นะครับ จะต้องเป็นแรงขับเคลื่อนทางสังคมนะครับ พร้อมที่จะทำงานนะครับ เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการแก้ปัญหาต่างๆ ในประเทศนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ และเปล่งประกายความเป็นตัวตนของตัวเองออกมานะครับผม เราจะสร้างปรากฏการณ์แล้วก็สร้าง Beauty Standard แบบใหม่ให้กับวงการนางงามครับ และเจอกันในการแข่งขัน Miss Confidently Beauty 2022 ครับ